สวัสดีครับ ผมองอาจจรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะครับ ในลำดับต่อไปนี้ ผมใคร่ขอแนะนำ รถยนต์รุ่นใหม่ของ ไทยรุ่งนะครับ ซึ่งก็คือ TR Transformer 2 นะครับ รุ่นพิเศษ นะครับ รุ่นพิเศษที่ว่านี้ เนื่องในวาระที่ไทยรุ่งดำเนินกิจการมาครบ 55 ปี นะครับเลยมีความคิดที่จะ ทำรุ่นพิเศษ ขึ้นมา เพื่อสนองตอบผู้ใช้นะฮะโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มผู้หญิง นะครับ มีเสียงขอร้องมาว่าอยากได้ตัวรถที่ มัน มีความสูงไม่มากนักนะครับเพราะรุ่นที่ TR Transformer ทั้งหลาย ที่ จำหน่ายอยู่ จะใช้ ช่วงล่างแบบยกสูงหรือแบบ 4x4 ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในรุ่นพิเศษอันนี้นะครับ ทางไทยรุ่งจึงได้นำ Toyota Hilux Revo นะฮะ Z Edition ซึ่งเป็นตัวเตี้ยนะครับ ที่เป็นรุ่นตอนครึ่งนะฮะ Extra Cab มาใช้เป็น ตัวพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวช่วงล่างนี้ก็จะเป็นแบบ ขับ2นะครับ จะแตกต่างจากขับ4และมีความสูงน้อยกว่านะครับ โดย รุ่นพิเศษ คันนี้นะครับ ทางไทยรุ่ง ก็ยัง ตั้งชื่อ นะครับให้เป็นพิเศษไปอีกนิดนึงนะครับ นั่นคือ TR Transformer 2 นะครับ Stradale นะครับ ซึ่งเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ เรามาดูกันครับว่าความพิเศษต่างๆที่ไทยรุ่งมอบให้ในตัวรถนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวถัง นะครับตัวรถทั้งหมด ยังใช้โครงสร้างของ TR Transformer 2 ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มาปรับเพิ่มเล็กน้อยนะครับ คือหน้ากระจังนะครับจะมีครีบโครเมียม นะฮะเสริมเข้ามานะครับ ไฟหน้าจะเป็นไบซีนอน นะครับ รุ่นที่ใช้อยู่สว่างมากนะครับนะ ที่ไฟ Daylight นะครับ จะเป็น ไฟหรี่และไฟเลี้ยว ซ้อนอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวรถทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ แค่2สี นะครับ ก็คือสีแดงขาวแบบคันนี้นะครับอีกสีหนึ่งคือสีดำทอง นะครับ <coughs> Stradale มีแค่2สีเท่านั้นเองนะฮะ และจำนวน ที่ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ย จะมีแค่55คัน ตาม วาระครบรอบ55ปีของไทยรุ่งนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ นอกจากตัวรถสีแดงนะครับ มีส่วนที่เป็นสีขาวที่ แถบบนฝากระโปรงนะครับโป่งล้อนะครับ นอกจากนั้นนะฮะก็จะพิเศษอีกนิดนึงที่ตรงล้อ คือไทยรุ่งจะให้ ล้อขนาด20นิ้ว นะครับให้ล้อโต20นิ้ว มาพร้อมยางขนาด245 50 20นะครับ ก็ถือว่าหล่อสวยมาจากโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้าง ก็เป็นของ Z Edition นะครับ แม้จะเป็นตัวเตี้ยแต่ว่าทางไทยรุ่งก็ยัง ให้บันไดอลูมิเนียมพ่น powder coat สีดำมาให้นะครับ ด้านข้างส่วนใหญ่ก็ จะคงความเป็นไทยรุ่ง Transformer 2 เหมือนเดิมนะครับมีคำว่า Stradale นะครับ คาดที่ไทยประตูเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านหลัง ก็ยังจะเป็นเหมือน Transformer 2 ปกติทุกอย่างนะครับ ไฟซ้ายดวงกลมนะฮะ2ดวงนะครับ ให้ไฟตัดหมอกหลังฝังมาให้ที่กันชนนะครับ ยางอะไหล่ เป็นแบบมี เบ้ารับ นะครับ นะแล้วก็ฝาครอบยางอะไหล่ จะเป็นสติกเกอร์คำว่า Stradale แล้วก็มี กล้องหลัง นะครับฝังอยู่ในตัวครับ เฉพาะยางอะไหล่นี่ ยังต้องเป็นของ Z Edition นะครับคือเป็นล้อขอบ16นะครับ ยังไม่ใช่ล้อ20 นิ้วครับ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันครับ พื้นฐานของภายในก็จะเหมือนกับ TR Transformer 2 ตามปกติ นะครับ แต่ว่าในส่วนของคอนโซล แผงคอนโซลทั้งหมด จะเป็นของ Z Edition นะครับ มาพร้อม จอ 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ T-Connect ของ Toyota เองนะครับ ความพิเศษลำดับแรกของส่วนนี้นะครับ ก็คือ พวงมาลัย ทรงปกติของ Toyota นั่นแหละนะครับแต่ว่าในการหุ้มหนังแท้ จะมี Center Mark นะครับสี แดงเข้ม มาให้ด้วยนะครับ ตัวรถจะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ ยังเป็นไปตาม standard นะฮะ เบาะนั่งเฉพาะรุ่นนี้ จะจัดวางแบบ2แถว5ที่นั่งนะครับไม่ใช่7นะครับเป็นแค่5ที่นั่งนะฮะ ความพิเศษ ที่เห็นได้ชัดเจนนะฮะที่สะดุดตามากก็คืออยู่ในส่วนของเบาะนั่ง นะครับจะเป็นสีแดง ผสม ครับในนั้นเขียนว่าในโบรชัวร์เขียนว่าสีขาวนะฮะแต่จริงๆผมว่ามองว่าเหมือนสีเทามากกว่านะครับ นะก็เป็นสีแดงขาวนะครับ ลายเย็บนะฮะเป็นทรงใหม่นะฮะเฉพาะรุ่นของ Stradale โดยเฉพาะถ้าเป็นสีดำนะฮะก็จะเป็นดำทองนะครับ โครงของ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นแบบ ปรับมือธรรมดา ตัวของคนขับ มีปรับสูงต่ำมาให้ด้วยนะครับ ในแถวที่2ก็จะเป็น เบาะยาวนะครับ รูปทรงหรูกว่ารุ่นแรกๆเยอะนะครับรูปทรงสวยงาม ส่วนกลางดึงลงมาเป็นเท้าแขนได้นะครับ ดึงลงมาเป็นเท้าแขนแล้วก็มี ที่วางเครื่องดื่ม2ที่นะครับ ในส่วนของ เพดานนะครับยังเหมือน TR Transformer ทุกรุ่นนะครับ คอนโซล หน้า คอนโซลเพดานนะครับ มีกล่องแว่นตานะครับ และไฟส่องแผนที่ซ้ายขวา นะครับ นอกจากนั้นก็ จะให้ กระจก แต่งหน้า นะครับ เฉพาะที่หลังแผงบังแดดด้านซ้ายนะฮะฝั่งเดียวนะครับ สำหรับด้านหลังตัวรถนะครับในห้องสัมภาระก็จะปล่อยโล่งซึ่งกว้างขวางมากนะครับ วางถุงกอล์ฟได้ หลายใบเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็น Transformer อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะเฉพาะตัว แล้วก็ น่าจะ รองรับการใช้งานโดยเฉพาะใน กลุ่มสุภาพสตรีนะฮะ ที่ ต้องการ รถยนต์ที่ ซึ่งขึ้นลง สะดวกขึ้นนะครับ